สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมนะครับแนวทางนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับผมเนาะก็ฝากนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังนะครับกำลังหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่า นะครับหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่มีโชคลาภนะครับก็ลองเปลี่ยนบ้านมาเสี่ยงโชคดูนะครับพี่ๆเป็นบ้านนะครับขุมทองนาคานะครับพี่ๆลองเข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดได้นะครับผมเนาะเพราะเพราะว่านะครับบางท่านก็อยู่บ้านเดิมก็อาจจะไม่มีโชคลาภนะครับ เราเปลี่ยนบ้านนะครับอาจจะเฮงๆปังๆนะครับผมเนาะก็นะครับก็ฝากไว้นะครับเดี๋ยวผมจะปักไว้ในใต้คอมเมนต์นะครับปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับพี่ๆก็ลองเข้าไปทักทายน้องแอดมินดูนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเนาะหรือว่าจะลองเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคดูนะครับ ก็สำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นแนวทางของวันพุธนะครับผม เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆในสูตรนี้ผมก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับก็ถือว่ามาตรงๆเน้นๆแล้วก็เด้งๆด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ก็สำหรับผลนะครับเมื่อวานรอบเฉพาะกิจนะครับห้าสอง ห้าแปดสองกับเจ็ดสี่นะครับวิ่งสี่มาเข้าที่เจ็ดสี่นะครับ ใครรุ่นที่สองนะครับไปเข้าที่แปดสองสองแปดนะครับสลับในรอบเฉพาะกิจนะครับที่ผมสรุปรอบเฉพาะกิจก็เพราะว่านะครับอาจจะมีบางพี่บางท่านนะครับที่นำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับผมในรอบเฉพาะกิจนะครับแต่ว่าผมมัดรวมสามนอยนะครับเน้นให้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สลับในรอบพิเศษนะครับศูนย์เจ็ดหนึ่งกับสองศูนย์นะครับของเรามาเข้าสองศูนย์ตรงๆนะครับเน้นๆเลย นะครับวิ่งรูทที่สองมานะครับ รอบรองพิเศษมานะครับที่ผมเน้นให้นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับหกศูนย์สี่กับศูนย์สามนะครับของเราตัววิ่งรูดไม่มานะครับรอบปกติที่ผมเน้นให้นะครับมาในวิ่งสี่แทนนะครับในเลขบนนะครับผม ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับศูนย์ศูนย์สองกับห้าสองนะครับศูนย์สองสองศูนย์มาเด้งๆอีกแล้วนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับถ้าใครวิ่งรูดที่สองนะครับเด้งบนล่างนะครับเพราะว่าจะไปเข้าที่ห้าสองสองห้าอีกนะครับผม ในรอบ วี ไอ พี ก็ถือว่าปังๆนะครับเมื่อวานนี้ก็ผมก็บอกพี่ๆ เอฟ ซี นะครับในกลุ่มว่าวันนี้สองจะไหลก็ไหลจริงๆนะครับพี่ๆก็ถือว่าไหลจริงๆนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆนะครับก่อนไปรับชมผมก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผม ก็สำหรับแนวทางนะครับผมได้ ผมได้อัดคลิปไปรอบหนึ่งแล้วแล้วไป หลงนะครับลบนะครับเนาะผมก็เลยต้องจะเฉลยให้พี่ดูทีละน้อยนะครับจะเฉลยให้พี่ๆดูนะครับทีละน้อยนะครับผม นี่ครับ เนาะ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆ วิ่งที่สองลูกที่สามนะครับเน้นรอบปกติลองรอบพิเศษนะครับสำหรับวันนี้ นะครับเมื่อวานนี้ผมรูดสองเนาะแต่วันนี้ผมรูดสามนะครับ ส่วนในตัวเจาะตัวเน้นนะครับพี่ๆ ตัวเจาะตัวเน้นเราไปดูกันเลยดีกว่านี่เลยตามนี้เลยนะครับ ก็ผมจะเน้นให้นะครับสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามแปด นะครับหลักร้อยจะให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ นี่ครับผม ก็นะครับบางพี่ๆอาจจะงงเนาะว่า เน้นรอบปกติแล้วก็ลองรอบพิเศษก็คือว่าคำว่าลองรอบพิเศษเนี่ยเราก็ อย่างชอบน้อยนะครับเราก็เสี่ยงโชคน้อยนะครับพี่ๆอย่างผมเน้นรอบปกติเนาะถ้าใครชอบก็ตามผมเนี่ยก็เราก็อัดได้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับ บางพี่ๆอาจจะงงเนาะจะงงว่าทำไมไม่เขียนรอบพิเศษก่อนนะครับก็คือว่าผมเน้นรอบปกติลองรอบพิเศษนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้ถ้าพี่ๆท่านเก่าที่ติดตามก็น่าจะรับรู้ได้นะครับส่วนพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใหม่นะครับก็ลองศึกษาแนวทางดูก่อนได้นะครับว่าแนวทางที่ผมให้ไปนะครับตรงใจพี่ๆ เอฟ ซี หรือเปล่านะครับถ้าตรงใจแล้วเราค่อยไปด้วยกันนะครับผมก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆกำลังแรงใจเลยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องแอดนะครับขอบคุณมากๆเลยเพราะว่า พี่ๆนะครับได้แนวทางในกลุ่มแล้วก็ยังเข้ามาให้กำลังใจในช่อง YouTube อีกนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับพี่ๆใน YouTube นะครับผมก็นะครับอย่างถ้าเกิดเจอนะครับถ้าเกิดเจอโฆษณานะครับพี่ก็ฝากรับชมให้ด้วยนะครับเพราะว่าโฆษณาก็คือหนึ่งหัวใจหลักของช่องนะครับพี่ๆก็ฝากด้วยนะครับผมก็ก่อนออกไปนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก่อนออกไปใครยังไม่มีบ้านนะครับบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ามีบ้านเก่าอยู่แล้วนะครับไม่มีโชคลาภนะครับก็ลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับพี่ๆบ้านขุมทองนาคานะครับผมก็เฮงๆรวยๆหลายท่านเลยนะครับผมเนาะเฮงๆรวยๆหลายท่านเลยเพราะว่าพี่ๆ เอฟ ซี ก็เข้าไปหลายท่านนะครับก็ส่งมาบอกนะครับส่งมาบอกแอดนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องเขาใจดีนะครับน้องแอดใจดีนะครับลองเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ก่อนนะครับเนาะขุมทองนาคานะครับผมบ้านเสี่ยงโชคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอให้พี่ๆนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ